ขอ
เฮ้ยไม่
ขอ
ไม่ไม่
ขอ
ไม่
ขอ
ไม่
ขอ
ไม่
ผมเอาของในกระเป๋าผมไม่เอาอะไร
คือเดี๋ยวก่อนนะแบบนั้นเองตุ้ยจะต้องเห็นภาพว่าตุ้ยอยากจะได้ของอะไร
ผมอยากได้ของในกระเป๋าไม่คิดอะไรไหนเนี่ย
โอเค คือจริงๆแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
เอาไป คุณเข้าใจผมเลยผมไม่ได้ทะลึ่ง
ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไรครูบอกว่า ตุ้ยจะต้องขอของที่สำคัญกับตุ้ย
แล้วแบบ
เราก็ไอ้ก็บอกว่า มันก็สำคัญกับผม ก็ไม่ได้ ขอใหม่ ใช้วิธีอะไรก็ได้ทำให้ได้มาแต่ห้ามโดนตัวกัน
ไม่
คือของเราคือไม่ให้ ไอ้นี่ก็จะขอยันเลยขอมันฉันอยากได้มันสำคัญมากฉันไม่ได้ฉันอาจจะต้องตายในชีวิตเนี้ย ต้องได้
ขอนะ ขอนะ
ไม่
ขอนะ นะ
ไม่
นะขอนะ นะ
ไม่
ขอ
ไม่ได้
ขอ
มันไม่ได้
ขอ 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 ขอ
ไม่ได้
ขอ ขอ
มาถึงคิวของมิ้นท์และตุ้ยที่ออกมาเล่น งานนี้ไม่รู้ว่าหนุ่มตุ้ยเข้าถึงบทโหด หรือว่าสาวมิ้นท์อินในอารมณ์กันแน่นะครับ เพราะว่าเล่นกันไปสักพักน้องมิ้นท์ถึงกับน้ำตาร่วงเลยทีเดียว
เกลียด
รักเธอนะ
เกลียด
รักเธอ
เกลียด
รักเธอ
เกลียด
รักเธอ
เกลียด โอ้ย
เล่นต่อ
รักเธอ
เกลียด
รักเธอ
บอกว่าเกลียด
รักเธอ
เกลียดไง
รักเธอ
เกลียด เกลียด เกลียด
รักเธอนะ
เกลียด
รักเธอ
เกลียด เกลียดเธอเกลียดเธอ เกลียดเธอ เกลียด เกลียดเธอเกลียด
เกลียด
รักเธอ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 
เกลียด เกลียด
รักเธอ
เกลียด เฮ้ย เกลียด
ดีค่ะใช้ได้ เพื่อนๆเป็นไงล่ะคะอึ้งไหมดีมากมิ้นพี่ตุ้ยก็ครูชอบพี่ตุ้ยมากสายตาบอกว่าเห็นไหมมันจิกตอนแรกจะหนกไม่ไหวละสงสารมันเหลือเกินตาเขาค่อย
ทยอยกันซ้อมตามมุมโปรดของแต่ละคนซาร่า ตุ้ยยังคงเส้นคงวานะครับซ้อมร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำไม่เปลี่ยนแปลง
ด้วยเหตุใด ก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอ สักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน ได้แค่มองหน้าเธอ ทำได้เพียงแค่นั้น หัวใจ ที่แอบฝัน อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไป และจะมาเพื่อกวนใจคำถามเดียว
มิ้นเพียง